สวัสดีครับกลับมาสู่รายการช่องพระนะครับวันนี้เนื้อหาสาระที่เราจะมาพูดกันก็คือการสวดจักรพรรดิควรสวดเวลาไหน และควรทำตอนไหนนะครับการสวดจักรพรรดิหลายๆท่านเนี่ยครับสงสัยกันมากว่าจริงๆแล้วการสวดจักรพรรดิควรทำตอนไหนต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะครับ ตอบได้ง่ายๆเลยว่าการสวดจักรพรรดิ ควรทำ ตลอดทั้งวันทำตอนไหนก็ได้ที่นึกได้ดังนั้นเมื่อถามว่าทำตอนไหนก็ได้ก็แปลว่าทำในช่วงไหนและทำในระหว่างทำกิจวัตรประจำวันใดๆก็ได้ดังนั้นคนสวดจักรพรรดิที่ใช้ระยะเวลาการสวดนานๆแล้วจะพยายามภาวนาถึงบทสวดจักรพรรดิตลอด ทั้งวันไม่ว่าจะกินเดินนั่งนอนก็จะพยายามระลึกนึกถึง คำสวดตลอดเวลา บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว การที่จะสวดจักรพรรดิระหว่างที่ทำกิจกรรมอื่นๆมันทำได้จริงๆเหรอแล้วมันทำได้เหรอทำได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วการสวดจักรพรรดิไม่จำเป็นต้องออกเสียงเสมอไปการสวดในใจก็ได้อานิสงส์ไม่ต่างกับการ สวดออกเสียงเพียงแต่ว่าการสวดในใจก็จะสะดวกสบายต่อการทั้งนั่งทำงานการออกกำลังกายการ เข้าห้องน้ำ การ ทำงานบ้าน ทำได้หมดตลอดทั้งวันตลอดทั้งเวลาแต่มีวิธีการหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือการสวดจักรพรรดิมี เวลาที่สวดตามช่วงเวลาของวัดถ้ำเมืองนะที่หลวงตามาท่านได้โปรดส่งเสริมและชวนให้คนมาสวดมนต์นะครับซึ่งจะมีเวลาต่างๆซึ่งเวลาเนี่ยผมจะลงไว้ใต้คลิปว่าสามารถติดตามได้ที่ Facebook ของวัดถ้ำเมืองนะและจะสวดตามไลฟ์สดเวลาไหนบ้างแต่เวลาที่สำคัญที่สุดในไลฟ์สดของการสวดตามวัดถ้ำเมืองนะและเวลาที่สำคัญที่สุดในการสวดจักรพรรดิ ทั้งโลกนี้คนทั้งโลกที่สวดจักรพรรดิเวลาที่สำคัญคือตอน สองทุ่มครึ่ง ซึ่งจะเป็นการสวดพร้อมกับหลวงตาซึ่งท่านเนี่ยนะครับ ท่านได้ส่งเสริม ชักชวนเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาสวดในเวลานั้นเพราะจะเป็นเวลาที่ทุกคนจะได้ทำให้กำลังของจักรพรรดิ ได้แผ่ไปพร้อมๆกันและทำได้อย่างพร้อมๆกันทั้งโลกนะครับ ทีนี้ ผมมีเวลาหนึ่งที่ คิดว่าการสวดจักรพรรดิ สามารถทำได้และทำแล้วเกิดประโยชน์เวลาที่อยากให้ทุกคนได้ลองไปปฏิบัติดูคือช่วงเช้าครับ เหตุผลอะไรที่คิดว่าการสวดจักรพรรดิควรจะสวดในช่วงเช้าผมมองว่าการสวดจักรพรรดิในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่จิตสงบ การสวดจักรพรรดิจะเกี่ยวข้องกับการ ทำให้จิตนิ่งจิตเบาจิตเกิดสมาธิดังนั้นในช่วงเวลาเช้าจะเป็นช่วงที่จิตเรายังไม่ถูก ปนเปไปกับกิเลสตัณหาอุปทานไม่ปนเปกับเรื่องรักโลภโกรธหลงมากนักจึงทำให้การสวดเข้าสมาธิสวดแล้วจิตนิ่งได้ง่ายดังนั้นการสวดในตอนเช้าหาก เราก็มีโจทย์สำคัญในการสวดจักรพรรดิว่าเราสวดไม่นิ่งสวดแล้ว ยังไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีลองเปลี่ยนไปช่วงเช้าดูเพราะเป็นช่วงที่จิตจะนิ่งได้ง่ายสำคัญกว่านั้นคือ การสวดตอนเช้าเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเริ่มต้นวันให้เป็นวันที่ดีได้การที่เราเริ่มต้นวันด้วยการสวดจักรพรรดิสำคัญคือการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเป็นมงคลการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำความดีเพราะเราเชื่อกัน อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการสวดจักรพรรดิคือการแผ่บุญคือการทำบุญการที่ทำให้ เกิดบุญเกิดกุศล การสร้างประโยชน์ให้กับภพภูมิต่างๆดังนั้นเราสามารถสวดได้ยิ่งถ้าเราสวดในช่วงเช้ามากๆตั้งแต่ตี 4หรือตี 5เราหมายความว่าเรายังสามารถแผ่บุญให้กับภพภูมิต่างๆทั้งภพภูมิที่เป็นไม่ใช่มนุษย์และยังเป็นภพภูมิที่เกี่ยวกับมนุษย์การแผ่ไปยัง อธิสมากายของคนต่างๆก็ยังทำได้เพราะคนก็ยังหลับไหลเราก็ยังแผ่ไปให้เขาได้นะครับ ประการสำคัญหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองไปคิดดูก็คือการสวดตอนเช้าตรู่ช่วงตี 4 ตี 5เนี่ย ผมว่า ประเด็นสำคัญคือตอนนั้นที่เราสวดเนี่ยครับจิตเรากายเรายังเป็นบุญเป็นกุศลมากเพราะเรา ศีล 5เรายังครบ ศีล 8ก็ยังครบเรายังไม่ได้ประกอบ หรือทำ อะไรที่เกินไปจากข้อห้าม หรือทำอะไรที่ผิดศีลเลย เรายังไม่ฆ่าใครยังไม่ขโมยของใครเรายังไม่ ได้โกหกใครยังไม่ด่าว่าใครยังไม่กินเหล้ายังไม่ได้ ทำผิดอะไรใดๆไม่ได้ไปละเมิดไม่ได้ล่วงเกิน คู่ของใครดังนั้น เมื่อศีลครบ สวดมนต์ถือศีล ทำทานและภาวนาย่อมครบสิ่งที่เป็น ความมงคลที่สุด ครบข้อที่ควรปฏิบัติที่สุดในการ ปฏิบัติตนปฏิบัติธรรมแล้วดังนั้น สวดช่วงเช้าเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดและ work ที่สุด สำหรับผมนะในสำหรับมุมมองส่วนตัว ก็ลองไปทำกันดูครับเพราะว่า ทำเองก็รู้เองเหมือนที่หลวงปู่หลวงตาท่านพูดถ้าทำจริงก็ได้จริงทำเองจะรู้เองสำคัญคือคนทำจริงก็ได้จริงทำเล่นก็ได้แบบเล่นๆสำหรับวันนี้ อยากให้ทุกคนได้ลองไปทำดูจะได้รู้ว่าของจริงเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้มาแบบสั้นๆแต่เชื่อว่า ก็มีประโยชน์หากทุกคนพิจารณาว่ามีประโยชน์เป็นธรรมทานฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อ กระแสดีๆให้กับผู้อื่น และขอให้ทุกคนพบแต่ความดีปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ ต้องลาไปแล้วสงสัยอยากมีหัวข้ออะไรอยากให้ผมไปค้นหาเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับการสวดจักรพรรดิ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ